สวัสดีครับ กับผม Tanapong lugnakornpol นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ดูลายมือ ดูลายมือออนไลน์ดูได้ทั่วโลกนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องลายมือมาฝากกันนะครับ ว่าในเรื่องของลายมือแชมป์นะครับ ช่วงนี้นะครับเราจะได้ยินข่าวได้รับข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จการเข้าถึงแชมป์ของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ของน้องเมรัชนกเกี่ยวกับเรื่องของแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็ทั้งสอง อย่างที่ผมกล่าวมานี้ก็ล้วนแต่เป็นแชมป์โลก เป็นแชมป์ระดับโลกนะครับ อย่างของน้องเมรัชนกเนี่ยเป็นแชมป์ว่าในเรื่องของ แบดมินตันหญิงเดี่ยวคว้า 3 แชมป์ในช่วงเวลาติดๆกัน แล้วก็ขึ้นสู่เบอร์ 1ของโลกนะครับเป็นแชมป์หญิงเดี่ยวแบดมินตัน ของโลกเลยทีเดียวนะครับ มืออันดับ 1นะครับ ส่วนแชมป์อีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญยิ่งนะครับใน 132 ปี ในรอบ 132 ปีก็คือแชมป์นี่นะครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ถือเป็นความยิ่งใหญ่ระดับโลกอีกเช่นกันนะครับ และความยิ่งใหญ่ระดับโลกนี้ ความเป็นแชมป์ระดับโลกนี้ก็เป็น ความเกี่ยวข้องของความเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นน้องเมรัชนกและก็แชมป์ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมีเรื่องของลายมือ ถามว่าคนจะเป็นแชมป์หรือการเข้าสู่แชมป์เนี่ยมันมีเส้นอะไรบอกได้ในลายมือไหมนะครับ โชคดีจังเลยนะครับที่ผมมีโอกาสได้ไปสัมผัสมือของคนที่ได้เป็นแชมป์ไม่ได้หมายถึงว่าน้องเมรัชนกไม่ได้หมายถึงว่าแชมป์ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับหมายถึงว่าผมไป ได้มือของคนที่เป็นแชมป์ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสมือและก็ดูเส้นลายมือของคนที่เป็นแชมป์ ระดับประเทศระดับอาเซียน อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระดับโลกอย่างนี้นะครับ ก็เคยได้สัมผัสเคยได้ดูอยู่ แล้วผมก็เก็บลายมือมาฝากกันนะครับ มีเส้นไหนบ้างนะครับที่เป็นแชมป์ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายมือว่าคนที่มีโอกาสเป็นแชมป์หรือเข้าถึงแชมป์เนี่ยมีเส้นลายมือแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามครับ ครับทีนี้ก็มาสู่ช่วงสำคัญนะครับ ช่วงที่เราจะดูว่าคนที่มีเส้นลายมือที่มีโอกาสจะได้เป็นแชมป์หรือมีความเป็นแชมป์ที่เกี่ยวข้องอยู่ในลายมือเนี่ยดูตรงไหนนะครับ อย่างนี้นะครับผมได้เก็บภาพลายมือ คนที่เป็นแชมป์มา 4 ภาพนะครับ ไม่ใช่4ภาพนะหมายว่า4ท่าน4ลายมือนะเอามาอย่างมือละภาพนะครับ ก็คือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ภาพแรกนี้นะครับ ก็คือมือคู่แรกนี้ อันดับแรกนะครับผมจะชี้ตำแหน่งของความเป็นแชมป์ให้ดูก่อนนิดนึงนะครับ เป็นแชมป์นี้ให้ดูบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเนิน อังคารต่ำหรือเนินดุดันนะครับ มันจะเชื่อมโยงมาถึงประมาณนี้นะครับ มาถึงประมาณสักกลางๆหัวแม่มือนะครับ พื้นที่ตรงบริเวณใต้นิ้วเสาลงมานี่ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้คือบริเวณที่เกิดเส้นบางอย่างที่เกิดขึ้นใน มือนะครับ เส้นแชมป์เกิดจากตำแหน่งเส้นชีวิตนี้ก็ได้นะครับ ลากขึ้นมาตรงๆ ขึ้นมาจนถึงเนินเสานะครับ ถ้าเนินเสาดีๆด้วยก็จะได้เปรียบ หรือบางคนก็อาจจะเกิดจากตรงตำแหน่งนี้นะครับ เฉียงๆมาที่ตรงตำแหน่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนอาจจะเกิดไม่ได้เกิดจากเส้นนะครับ เกิดจากในเนินนี้เลยก็ได้นะครับ เนินอังคารต่ำวิ่งขึ้นมาถึงตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ สำคัญนะครับ ต้องวิ่งผ่านเส้นหัวใจขึ้นมานะครับ ถึงจะเรียกว่าได้แชมป์นะครับ ถ้ามาถึงพอดีพอดีก็อาจจะได้อยู่แต่ว่ายังไม่ถึง ยังไม่เกินที่เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่พีคอะยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ให้มันผ่านเส้นหัวใจขึ้นมาถึงจะเรียกว่า เกินเป้าหมายหรือได้มากจริงๆนะครับ โอเค นี่คือตำแหน่งที่เส้นแชมป์หรือเส้นพรสวรรค์ที่จะได้เป็นแชมป์นะครับ เดี๋ยวเรื่องพรสวรรค์จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้เอาเฉพาะตำแหน่งนี้เลยนะครับ ว่าตำแหน่งที่จะเป็นแชมป์อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ไปดูมือจริงๆทีนี้นะครับ อย่างมือนี้นะครับ มือนี้เป็นแชมป์เกี่ยวกับ งาน ทำ เขาเรียกว่าอะไร พวกเบเกอรี่นะครับทำขนมทำอะไรพวกนี้นะครับ เป็นแชมป์ระดับอาเซียนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เส้นนี้เห็นไหมครับ ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งพอดีที่เรากล่าวถึงตะกี้นะครับ ขึ้นมาจนถึงตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ แล้วมีเส้นสำคัญอยู่เส้นหนึ่งคือตรงนี้เขาเรียกเส้นสมาธินะครับ คนที่เป็นแชมป์จะมีสมาธิสูง แล้วก็มีเส้นเป้าหมายอยู่ตรงนี้เส้นหนึ่งเขาเรียกเส้น ambition line นะครับ มือนี้ก็ครบถ้วนนะครับ ในการที่จะเข้าถึงแชมป์นะครับ ส่วนความสำเร็จว่าจะเป็นแชมป์แล้วจะสำเร็จรุ่งเรืองมีชื่อเสียงกระจายกระจายแค่ไหนอยู่ที่เส้นอื่นๆนะครับ เส้นอื่นประกอบก็อาจจะเป็นเส้นสมอง สมองดีแล้วก็เส้น พุธดีสุขภาพดีแล้วก็เส้นอาทิตย์เด่นอย่างนี้นะครับ คือเส้นพวกนั้นเป็นเส้นประกอบ แต่ว่าเส้นความเป็นแชมป์คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกมือนึงนะครับ ที่ผมพูดเร็วเพราะว่าเวลามันจะสั้นนะครับ มือนี้เส้นแชมป์สวยมากเห็นหรือยังครับ เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งที่ผมพูดถึงเลยนะครับ อันนี้อีกท่านหนึ่งมือนี้ก็เป็นแชมป์ศิลปินนะครับ เป็นแชมป์ศิลปะเกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะครับ เห็นไหมครับ เส้นนี้ไม่ขาดเลยสวยงามมากขึ้นมาถึงตำแหน่งนี้เลยนะครับ และเส้นอื่นๆก็ประกอบสวยนะครับ เส้นอาทิตย์ใช้ได้นะครับ เส้นอื่นๆ ก็คือนี่เห็นไหมครับ มีเส้น ambition line และก็ attention line ชัดเจนอีกเช่นกันนะครับ นี่คือความเป็นแชมป์ท่านก็ได้แชมป์ ระดับประเทศนะครับ มือนี้ก็โอเคนะครับ อีกมือนึงนะครับ ไปดูอีกมือนึง มือนี้เป็นแชมป์ระดับประเทศไทยเองนะครับ ก็คืออยู่ที่ประเทศไทยว่าในเรื่องของการทำ อาหารทำลูกชิ้นนะครับ มือนี้สังเกตนะครับ เส้นท่านจะพิเศษอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็มีเส้นอยู่จากตำแหน่งนี้ขึ้นมาอีกนะครับ เส้นองค์ประกอบอื่นๆที่ผมพูดถึงมีครบนะครับ Ambition Line Attention Line เห็นไหมครับ จะมีครบอย่างนี้ และมือนี้มีเส้นพิเศษอีกเส้นหนึ่งคือเส้นคุ้มครองมาตรงนี้นะครับ เส้นวาสนาท่านก็สวยนะครับ เส้นอาทิตย์ก็เด่น เส้นอาทิตย์ขึ้นมาจากนี้เลยนะครับ โอเค นี่คือความเป็นแชมป์ได้มาจริง ๆ นะครับ และทีนี้มือนี้นอกจากจะเป็นแชมป์แล้ว ตอนนี้กำลังสร้างบางคน สร้างลูกให้เป็นแชมป์อีก อย่างหนึ่งกำลังทำอยู่นะครับ อันนี้คือเห็นไหมครับว่า <laughs> ความเป็นแชมป์นอกจากตัวเองจะเป็นแล้วยังอยากให้คนที่อยู่ในครอบครัวคือลูกเต้าให้ได้เป็นได้อีกนะครับ ก็ท่านก็พยายามสร้างอยู่ก็ อาจจะได้ยินดีกับท่านในไม่ช้านี้นะครับ โอเคอ่ะไปดูมือสุดท้ายนะครับ มือนี้พิเศษมากนะครับ มือนี้ที่ผมเอามาเนี่ยคือพิเศษคืออย่างนี้นะครับ คือมันเข้าข่ายจะเป็นเส้นแชมป์เนาะ เข้าข่ายจะเป็นเส้นแชมป์แต่ว่าบังเอิญว่าเส้นแชมป์เส้นนี้ของท่านแปลกมากนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เส้นแชมป์เส้นนี้ของท่านเกิดมาจากตรงตำแหน่งนี้และลากขึ้นมานะครับ ลากขึ้นมา แต่ไม่ไปที่เสานะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่เส้นหัวใจพอดีนะครับ เส้นหัวใจท่านเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้ แต่เส้นอื่นๆมีครบนะ Ambition Line Attention Line มีครบ แต่ว่าเส้นนี้วิ่งเข้ามาที่หัวใจพอดีนะครับ แล้ว มือนี้ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันยังไง ปกติถ้ามันทะลุเส้นหัวใจขึ้นไปจะได้เป็นแชมป์ แต่มือนี้เขาไม่ได้เป็น มันไม่เกี่ยวกับแชมป์หรือว่าเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับ ผมก็ถามท่าน แล้วก็มีคำตอบที่น่าสนใจมาก คือเป็นแชมป์เหมือนกันนะครับ แต่เป็นแชมป์ที่เป็นด้วยหัวใจ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปผมไปต่อให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่ามือที่เป็นแชมป์แล้วก็เป็นแชมป์ด้วยหัวใจเนี่ยเป็นได้อย่างไร แล้วก็อะไรที่มาเกี่ยวข้องคำว่าเป็นด้วยหัวใจนะครับ เดี๋ยวไปติดตามอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปดีๆนำมาฝากท่านเสมอๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือ แล้วก็เรียนรู้เรื่องลายมือต่างๆนะครับโปรดติดตามในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ